ตอนนี้นะครับควายของเราได้มีการพัฒนา ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างที่จะสร้างคุณค่าให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมพร้อมยินดีที่สนับสนุนต้องบูรณาการร่วมกันในการที่จะสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินกับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ในทุก ๆ ด้านนะครับ
เป้าหมายของเราคือเราเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มารวมตัวกันครับ แล้วเรามีความเชื่อว่าเราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาพัฒนาให้ประเทศเราดีขึ้นได้ แล้วเราพยายามที่จะสร้างโอกาสให้ได้มากที่สุดนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ความรู้นะครับให้ skill set ใหม่ๆ ให้โอกาสเข้าถึงการลงทุนดีๆ ดีใจมากเลยครับที่ทาง Bitkub Ventures ได้เข้าร่วมกันกับเจ้าทุยในวันนี้นะครับหวังว่าเราจะร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้ดีขึ้นกับประเทศไทยต่อไป
สิ่งที่สำคัญในโปรเจกต์นี้ที่เราให้ความสนใจก็คือการทำใบรับรองพันธุกรรม ซึ่งเราคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเลยให้กับผู้เลี้ยงควาย ซึ่งจะเป็นผู้ขายควายนะคะ หรือผู้ซื้อควายในอนาคตเพื่อจะได้ทราบที่มาของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ถูกต้อง
และเป้าหมายของเราในอนาคตก็คือการเป็นผู้นำในด้านการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาใช้กับวงการปศุสัตว์ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเพื่อให้เกิดการตรวจสอบได้ ไม่ว่าจะเป็นควายงาม ควายเนื้อ ควายนม ทุกตัวจะสามารถที่จะมีกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนได้
ผมขอพูดในนามตัวแทนสมาคมว่าสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยเนี่ยยินดีร่วมมือแล้วก็ร่วมพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
ควายไทยคือมรดกไทยมรดกโลก เป็นสัตว์เศรษฐกิจสังคมเพื่อชุมชนของประเทศไทย แล้วสามารถสร้างคุณค่ากับมันได้อย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดว่าถูกต้องเลยครับ ขอให้ท่านเชื่อมั่นในศักยภาพของควายไทย ว่าเราก้าวไกลสู่สากลแน่นอนครับ
ที่คนสนใจผมว่าอยากให้ซื้อทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับซื้อกล้วย ผมอยากให้มามาดูโตมันมาเบิ่งโตมันแล้วเขาเบิ่งตำนานเขามาเบิ่งตำราว่าทุกโตทุกสายพันธุ์ทุกเลือดเขามีเอกลักษณ์ของเขาครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนทุกภาคส่วนที่มาร่วมงานมาเห็นหน้าเห็นตากัน ขอขอบคุณเจ้าของงานครับในกาฬสินธุ์มื้อนี้ครับ ผมก็ขอฝากตัวเป็นพี่เป็นน้องทุกๆคนรู้จักผมไว้นะครับเด้อ
ถ้าในส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ Bitkub Ventures เล็งเห็นสำหรับโปรเจกต์ของเจ้าทุย ซึ่งมันเป็นมิติใหม่สำหรับวงการควายไทยบ้านเรา ที่จะได้มีระบบของเรื่องของบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของใบ certify ครับผม ในอนาคตข้างหน้านะครับสำหรับเจ้าทุยเนี่ยจะมีโปรเจกต์สำหรับการประกวดควายในเรื่องของที่มีรางวัลเป็นถ้วยของ Bitkub อะครับหรือไม่ก็เป็น เอ็น เอฟ ที ที่มอบให้กับตัวที่ชนะได้รับรางวัลนะครับ
รู้สึกว่ามีความดีใจเพราะว่าลิงเห็นความสำคัญของชาวควายเราแบบว่า เป็นงานตัวแรกเข้ามาของของถือว่าประเทศไทยก็ได้ตัวนี้พ่อคิดว่าเขาก็คงจะมาทำให้เป็นโมเดลเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่มีราคาขึ้น เป็นสิ่งที่แบบว่าความก้าวหน้าเป็นความเจริญไปข้างหน้าได้ไกลครับ คิดว่าขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมก๊อฟลำปาวครับฟาร์มอยู่บ้านป่ากล้วยครับอ่าคุณพลฟาร์มควายงามครับก็ยินดีครับยินดีได้มาเห็นคนเลี้ยงควายโดยการเห็นควาย สวยๆครับ วงการควายจะได้เติบโตครับดีครับ
ค่ะน้องชื่ออะไรคะตัวนี้
น้องหนึ่งครับหนึ่งลำปาวครับอายุสามปีเขาจะได้สูงได้ยาวครับก็เราก็อยากได้ควายที่ มันสูงมันใหญ่ครับตัวนี้ซื้อเข้าฟาร์มล้านห้าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผมชื่อทิวาม่วงมนตรีนะครับส่วนเจ้านี่ชื่อเจ้าเพชรธัญญาครับอายุสามปีเต็มครับก็มีแผนจะรีดน้ำเชื้อสิ้นสิ้นเดือนนี้ครับไว้แจกจ่ายเกษตรกรในราคาเกษตรกรครับ
โอเคค่ะอันนี้
ครับ อ๋อตอนนี้ยังยังไม่มีค่าตัวครับ
ยังไม่มีค่าตัวใช่ไหม
<laughs> ครับยังรักอยู่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้อะค่ะ
ก็ขอบคุณครับ Bitkub ที่มาช่วยยกระดับควายไทยให้สู่สากลครับผม
อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่เห็นความสำคัญของการรักควายไทยนำเรียนนะครับว่าควายไทยนั้นถือว่าเป็นควายปักที่ดีที่สุดในโลกเพราะถ้าเราสามารถที่จะสื่อในเรื่องของข้อมูลจุดเด่นของควายไทยมูลค่าและสิ่งที่เราจะได้รับจากการที่อนุรักษ์พัฒนาควายไทยนั้นจะสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน เพราะก็ขอให้เชื่อมั่นในควายไทย และขอให้เชื่อมั่นในเทคโนโลยีของคนไทยเจ้าทุยสเปซและบิทคับจะขับเคลื่อนควายไทยให้ก้าวไกลสู่สากลอย่างยั่งยืนครับ